สวัสดีผู้มีบุญทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธรัตนพยากรณ์ คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์แบบไทย ผสมตะวันตก วิเคราะห์แนวโน้มชีวิตด้านการงานการเงินความรัก และเรื่องสำคัญที่ควรระวัง และควรทำอย่างไรในแต่ละราศีขอให้รับชมแบบใช้สติ และใช้เป็นแนวทางวางแผนชีวิตนะครับ ราศีพฤษภผู้ที่เกิด สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน คำทำนายประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวม ช่วงเวลาที่ต้องจัดระบบชีวิตใหม่การงาน งานเยอะงานค้างต้องเร่งเคลียร์การเงิน มีโชคจากผู้ใหญ่ หรือได้เงินคืนที่รออความรักคู่มีเรื่องต้องพูดคุยให้ชัดเจนโสดอาจได้เจอคนอายุมากกว่าสุขภาพ นอนไม่พอเครียดสะสมข้อควรระวัง การใจอ่อนเชื่อคนง่าย ควรทำอย่างไร ทำบุญถวายสังฆทาน หรือสวดมนต์ก่อนนอนให้ใจสงบ ขอให้ทุกท่านใช้สติความสงบ และความดีเป็นเครื่องนำทางหากถูกใจ ฝากกดติดตามพุทธรัตนพยากรณ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับแล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าสาธุ